อันนี้คือในเรือดำน้ำ
ใช้เรือดำน้ำเห็นไหม
เรือดำน้ำ
อ๋อแต่ทั้งหมดนี้คือนาฬิกาเรือใช่ไหมครับ
ของเรือดำน้ำนาฬิกาเรือที่พวกวงกลมๆพวกนี้นาฬิกาเรือ
อ่าแต่ถ้า
แต่อันนั้นไม่ใช่
เรือดำน้ำ
อันตรง
อันนั้นของโกดักอันนั้นสำหรับไว้ใช้ล้างฟิล์มไว้ใช้เป็นเวลา
อ๋อ
คือหรือว่าเอาไปทำครัวก็ได้เราตั้งถ้าเราตั้งไว้15
อ๋อ
นาทีแล้วมันจะเดินถอยหลัง
เหมือนนาฬิกาตั้งเวลาสมัยนี้ที่
อืม
มันจะเดินถอยหลัง
เขาชอบใช้ในห้องครัวแต่สมัยก่อนเป็นแบบนี้อะค่ะ
ใช่
อืม
แล้วเราบิดขึ้นมาปุ๊บพอถึงศูนย์ปุ๊บมันก็จะร้องกลิ้ง อันนี้ก็คือนาฬิกาปลุก แต่เป็นภาษาไทย
ค่ะ
เขาสร้างไว้ขายเฉพาะเมืองไทย
อ่ะ
สมัยก่อนเนี่ย ของที่ขายในเมืองไทยโดยมากเขาจะใส่ภาษาไทยลงไปด้วยอย่างนาฬิกาเราก็มีอยู่หลายเรือนอยู่ที่ว่าเขาสั่ง เขาก็จะพิมพ์ภาษาไทยอยู่ในหน้าปัดเลยว่ารัตนมาลากรุงเทพเข้ารัฐอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รัตนมาลาคือชื่อร้านนาฬิกาสมัยก่อนเหรอคะ
ชื่อร้าน
อืม
ห้างรัตนมาลา
ชื่อห้าง
อ๋อที่ขายของใช่ไหมครับ
ขายของใหญ่คือขายของฝรั่งดึกดำบรรพ์แล้วเป็นร้อยร้อยปีละ
ครับ
ซึ่งห้างนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละเพราะว่าโดนดิโอลด์สยาม
อ๋อตรงพื้นที่ตรงนั้น
ตรง
อยู่ตรง
เหรอครับ
พื้นที่นั่นแหละ
นั้น
อ๋อ
ถึง
มันมีอยู่2ชนิดบางชนิดเขาก็จะเคาะเป็นเพลงก่อน
ค่ะว่ากี่นาทีแล้ว
อาจจะเป็นไปว่าตึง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 รู้ว่า15นาที
อืม
แล้วก็จะเคาะเวลาตามสมมติว่าเป็น3โมงก็แทงแทงแทง ก็มันมี2ชนิดแต่ชนิดนี้เขาจะเคาะเวลาก่อนแล้วค่อยเคาะ
อืม
นาทีตามหลัง
ค่ะ
ครับ
สำหรับคนตาบอด
ใช่คนตาบอดใช้ได้เพราะว่า15นาทีเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดังคนตาบอดเขาก็จะได้รู้
อืม
จะมีลานแรกก็คือเอาไว้เดินลานที่2เอาไว้ตี ทุก15นาทีแล้วลานที่3ก็เอาไว้ตีชั่วโมง
ค่ะ
อ๋อเหมือน
ชั่วโมง
ใช่
ตัวตุ้มข้างล่างนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่แบบนี้เป็นดีไซน์
แต่นี่เป็นดีไซน์ที่เขาดีไซน์กระจกสวยมาก
ค่ะ
จะเป็นกระจกเจียที่สมัยนี้ค่อนข้างจะไม่มีละ
อ๋อกระจกเจียก็คือตัดเป็นชิ้นแล้วก็เจียขอบแล้วก็มาเข้างานกรอบ
ใช่ใช่ ใช่บางทีเจียเป็นรูปไข่ ฮะ
มาใส่
บางทีเจียเป็นรูปไข่ ดาวเป็นอะไรพวกอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำกันแต่สมัยนี้เขาไม่ทำกันแล้วเพราะว่ามันต้นทุนมันสูง
อ่า ครับ
เขาก็จะเอาสี paint บางทีก็อาจจะทำเหมือนกับหลายๆชิ้นอ่ะแต่ว่าเป็นสี
ครับ
paint ลงมาเสร็จแล้วก็ดูแล้วมันก็เหมือนหลายชิ้นแต่ว่า
อืม ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ่า
ค่ะวันนี้นะคะฝนแล้วก็พี่แบงค์ขอขอบคุณคุณ Sunthorn มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้มากมายกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะแล้วสำหรับทุกคนนะคะที่สนใจทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็นาฬิกาหรือว่าของเก่าชนิดอื่นๆพี่ Sunthorn ก็มีเยอะแยะมากเลยที่นี่นะคะก็สามารถมาเยี่ยมได้ที่พิพิธภัณฑ์สุนทรนะคะ
เราคงเจอพี่ Sunthorn อีกในคลิปต่อๆไปนะครับ
ค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่แรกเขาจะขายแผ่นหนึ่ง100
ครับ
แล้วลดแล้วเหลือ80แล้วเราก็คุยกับเขาว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะขายหมด ก็เลยต่อรองเขาอยู่ที่10 บาท
ค่ะ
ปรากฏว่า เขาไปเอามาให้ 40,000 ใบ
<laughs> ครับ
เลยต้องซื้อกับเขาไป400,000
นะ
400,000 บาท
ใช่
อ่ะ
ครับ
ไปเจออีก ทีนี้ก็เป็นโปสการ์ดธรรมดาไม่ใช่เป็น3 มิติเขาบอกว่าเขาจะมาขายให้เป็นกิโลกิโลละ10
อืม
บาท เขาบอกเขาซื้อมา3 บาท
ตอนแรกขายเป็นแผ่น
กิโลละ3 บาท
ใช่
ครับ
ตอนแรกขายเป็นแผ่นแผ่นละ 10 บาทตอนหลังขายเป็นกิโล
ใช่ ใช่ เป็นกิโล แต่อันนี้ไม่ใช่3 มิตินะ
อันนี้เป็น
ค่ะธรรมดา
มันเป็นแบบธรรมดาเป็นพิมพ์แบบธรรมดา
ธรรมดา มาจากโรงพิมพ์
มาจากโรงพิมพ์ธรรมดา
เอาไหมคะพี่
ก็เลยซื้อเข้ามา แต่ก็นึกไม่ถึงว่ามันจะเยอะ
เท่าไหร่คะ
ครับ
เขาทุกมา3 คันรถเท่ากับ6 ตัน
Here's the point that I have made. Chicks were born to give you fever. Be it Fahrenheit or centigrade, we give you fever. When we kiss.